นี่คือสัดส่วนสัดส่วนนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่มันปรากฏอยู่ทั่วไปในจักรวาล เราเรียกมันว่าอัตราส่วนทองคำ มันมีค่าประมาณ 1.618 มันถูกแทนด้วยอักษรกรีกไฟเขียนแบบนี้ครับ ไฟ e อัตราส่วนนี้ สร้างความหลงใหลให้กับมนุษย์ มาตั้งแต่สมัยโบราณ นักคณิตศาสตร์ศิลปิน และสถาปนิก ได้ศึกษาคุณสมบัติของมัน และนำมันมาใช้ในผลงานของพวกเขา เพราะอะไรนะ หรือเพราะอัตราส่วนทองคำสัมพันธ์กับความงามและความกลมกลืนมันปรากฏขึ้นในที่ที่เราคาดไม่ถึง มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจถึงความงดงามของจักรวาล
ลองก้าวออกไปข้างนอก แล้วมองไปรอบๆตัวคุณ อัตราส่วนทองคำซ่อนอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น ดอกทานตะวันเมล็ดของมันเรียงตัวเป็นเกลียววนรู้ไหมครับ ว่าอัตราส่วนของเส้นศูนย์กลางของเกลียววนเหล่านี้มีค่าเท่าไหร่ มันใกล้เคียงกับอัตราส่วนทองคำเลยล่ะ หรือลองดูเปลือกหอยนอติลุส ห้องต่างนานภายในเปลือกขยายขนาดขึ้น และก่อตัวเป็นเกลียววนขนาดของเกลียววนนี้ ก็สะท้อนถึงอัตราส่วนทองคำเช่นกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ธรรมชาติใช้สัดส่วนนี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเจริญเติบโต
อัตราส่วนทองคำเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับลำดับฟีโบนัชชีลำดับนี้ เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เราเริ่มต้นด้วย0และ 1 ซึ่งเป็นพื้นฐานของลำดับตัวเลขถัดไป แต่ละตัวคือผลรวมของเลข 2 ตัวก่อนหน้าสร้างรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร ดังนั้นเราจึงมี 0 1 1 2 3 5 8 13 ไปเรื่อยๆ จนถึงอนันต์เมื่อเราคำนวณอัตราส่วนระหว่างตัวเลขที่อยู่ติดกัน ยิ่งเราเคลื่อนที่ไปตามลำดับมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเข้าใกล้อัตราส่วนทองคำซึ่งอยู่ที่ประมาณ x gen 6 n 8 การเชื่อมต่อนี้ไม่ได้เป็นเพียงคณิตศาสตร์เท่านั้น แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า มันปรากฏอยู่ในธรรมชาติเช่นกัน จำเกลียววนในดอกทานตะวันได้ไหม นั่นเป็นตัวอย่างที่ดี จำนวนเกลียววนในแต่ละทิศทาง มักจะเป็นตัวเลขฟีโบนัชชี ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเป็นระเบียบตามธรรมชาติ อัตราส่วนทองคำและลำดับฟีโบนัชชีเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น เผยให้เห็นถึงแผนผังอันงดงามของธรรมชาติ ตั้งแต่ตำแหน่งของใบไม้ไปจนถึงการแตกกิ่งก้านของต้นไม้ รูปแบบเหล่านี้มีอยู่ทั่วไป แม้แต่ในสัตว์ต่างๆ เราก็สามารถเห็นลำดับฟีโบนัชชีได้ในเปลือกหอยทากและเขาของสัตว์บางชนิด รูปแบบสากลนี้ เชื่อมโยงคณิตศาสตร์ ธรรมชาติ และศิลปะเข้าด้วยกัน แสดงให้เห็นถึงความงามของโลกรอบตัวเรา ลำดับฟีโบนัชชีและอัตราส่วนทองคำเป็นมากกว่าตัวเลข พวกมันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความกลมกลืนและความสมดุลในจักรวาล
ตอนที่ 4 อัตราส่วนทองคำในศิลปะและสถาปัตยกรรม แนวคิดของอัตราส่วนทองคำได้สร้างความประทับใจให้กับมนุษยชาติมานานหลายศตวรรษ และมีอิทธิพลอย่างมากต่อทั้งศิลปะและสถาปัตยกรรม อัตราส่วนทองคำไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องแปลกในทางคณิตศาสตร์ แต่มันเป็นหลักการออกแบบที่ได้รับการยกย่องในความงามและกวีเปลิมและความสามงามความสมบูรณ์แบบของโครงสร้าง ศิลปินและสถาปนิกใช้มันมาหลายศตวรรษ ผสมผสานมันเข้ากับผลงานของพวกเขา เพื่อสร้างความรู้สึกสมดุลและความงามที่ดึงดูดใจผู้ชม เชื่อว่ามันสร้างความกลมกลืนและความสมดุลทำให้อาคารและงานศิลปะดูสวยงาม และเป็นอมตะวิหารพาเทนออนในกรีซเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของหลักการนี้ สถาปนิกออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อสะท้อนถึงอัตราส่วนทองคำตั้งแต่โครงสร้างโดยรวม ไปจนถึงรายละเอียดเล็กน้อย ล้วนสอดคล้องกับอัตราส่วนทองคำอย่างแม่นยำ การยึดมั่นในอัตราส่วนทองคำนี้ทำให้วิหารพาเทนออนมีความงามเหนือกาลเวลากลายเป็นสถานที่สำคัญที่โดดเด่น ลีโอนาร์โด ดาวินชีศิลปินเอกแห่งยุคเรเนซองส์ก็ใช้อัตราส่วนทองคำในผลงานของเขาอย่างมากเช่นกัน เขาเชื่อว่ามันคือกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจจักรวาลภาพวาด วิทรูเวียนแมนของเขาอิงตามสัดส่วนเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงรูปร่างของมนุษย์ในอุดมคติตามที่กำหนด โดยหลักการทางคณิตศาสตร์นี้ มันเป็นสัญลักษณ์ของรูปร่างมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ แสดงให้เห็นว่าอัตราส่วนทองคำสามารถนำมาใช้เพื่อให้ได้สัดส่วนที่สมบูรณ์แบบในงานศิลปะและการออกแบบได้อย่างไร
ตอนที่ 5 ความมีเสน่ห์ที่ยั่งยืน อัตราส่วนทองคำยังคงสร้างความประหลาดใจให้กับเรา แนวคิดทางคณิตศาสตร์นี้ ซึ่งมักจะถูกแทนด้วยอักษรกรีกฝ่าย ปรากฏอยู่ในรูปแบบต่างๆ รอบตัวเรา เราพบมันในรูปแบบของธรรมชาติ ตั้งแต่เกลียวของเมล็ดทานตะวัน ไปจนถึงการจัดเรียงเกียรติบนพลส่วนอัตราส่วนทองคำคือแผนผังแห่งความงามของธรรมชาติดี เราเห็นมันฝังแน่นอยู่ในงานศิลปะ และสถาปัตยกรรมวิหารพาเทนออนในกรีซ และผลงานชิ้นเอกจากยุคเรเนซองส์เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนที่แสดงให้เห็นว่า สัดส่วนนี้ถูกนำมาใช้อย่างไร เพื่อสร้างความกลืน และความสมดุล มันเตือนเราถึงความเชื่อมโยงระหว่างทุกสิ่งในจักรวาล เกี่ยวกาแล็กซี และกิ่งก้านของต้นไม้ สะท้อนถึงรูปแบบสากลนี้ สัดส่วนง่ายๆนี้เผยให้เห็นถึงความเป็นระเบียบที่ซ่อนอยู่ มันแสดงให้เห็นว่ามีความงามทางคณิตศาสตร์ที่เรารับรู้ได้ มันบ่งบอกว่าความงามและความสมดุลไม่ได้ เกิดขึ้นแบบสุ่ม ความสมมาตรในภูมิทัศน์ และลวดลายที่สลับซับซ้อนบนปีกผีเสื้อ เป็นเครื่องยืนยัน สิ่งนี้ได้เป็นอย่างดี อัตราส่วนทองคำเป็นเครื่องเตือนใจบอกเราว่า มีโครงสร้างที่ลึกซึ้ง และเป็นพื้นฐานมากขึ้นในโลกที่เราอาศัยอยู่ จักรวาลเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ ตั้งแต่การเบ่งบานของดอกไม้ไปจนถึงแนวชายฝั่งที่คดเคี้ยวรูปเหล่านี้มีอยู่ทั่วไป เราแค่ต้องรู้ว่ากำลังมองหาอะไร เมื่อสังเกตโลกรอบตัว เรา จะเห็นอัตราส่วนทองคำปรากฏอยู่ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณเห็นดอกทานตะวันหรือบันไดเวียน โปรดจำไว้ว่าอัตราส่วนทองข้อไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ยิ่งใหญ่กว่า มันคือการแสดงออกถึงการออกแบบอันงดงามของจักรวาล อัตราส่วนทองคำ เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความงาม และความเป็นระเบียบที่มีอยู่ในโลกรอบตัวเรา